สวัสดีผู้ฟังที่ติดตามฟังเรื่องผีลี้ลับทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขออภัยผู้ที่ติดตามดวงผีบอกทุกท่านที่ไม่ได้อัปเดตหรือทำนายกันมาเป็นระยะเวลานาน เนื่องจากติดภาระเรื่องการเดินทางและการย้ายที่อยู่ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ลงตัวไปบ้างแล้ว ก็จะมีเวลาได้กลับมาบอกดวงกันเหมือนเดิม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ยังคงติดตามรับฟังกัน ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายของดวงผีบอก ก็ขอให้ท่านกดติดตาม กดกระดิ่งช่องเรื่องผีลี้ลับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่น่าติดตาม ดวงผีบอกนี้เราจะบอกกับคุณที่เกิดราศีเมถุน หรือคนที่เกิดในเดือนมิถุนายน ที่จะบอกไว้ในเดือนกันยายน ซึ่งไม่ได้เป็นดวงเฉพาะของใครคนใดคนหนึ่ง เป็นดวงรวมๆ ถ้าเกิดฟังแล้ว ก็ขอให้นำไปปรับใช้ และพิจารณากับตัวคุณเองอีกที ด้านการงาน คนที่เกิดราศีเมถุน จะยังมีงานให้ทำเยอะอยู่ จึงจำเป็นต้องเร่งกระจายงานให้ทีม แบ่งๆช่วยกันไปทำให้แล้วเสร็จ เพราะงานที่ได้มักจะเป็นงานที่ยาก และยิ่งอยู่ในช่วง work from home นี้ ก็เป็นช่วงที่ติดต่อทีมงานยาก ติดต่อลูกค้าลำบาก ก็ยิ่งทำให้งานยากขึ้นไปอีก ผีจึงบอกให้คุณจัดระบบงาน และเรียงลำดับความสำคัญให้ดี เร่งทำงานให้จบ ยิ่งจบงานได้เร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งดี ด้านการเงิน การเงินก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆ ตามความขยัน คุณทำงานเยอะ รับงานเยอะ ก็ได้เยอะ ส่วนคนไหนที่เงินไม่เยอะไม่คล่องมือ ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ ส่วนคนที่ใจดีที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ใจอ่อนให้คนหยิบยืมเงิน ก็ต้องระวังจะถูกหลอก ถูกโกง หรือเขาไม่มีจะคืน ก็ให้ปฏิเสธว่าต้องเก็บไว้ใช้เองยามจำเป็น หรือให้ครอบครัวจะดีกว่า ด้านความรัก คนโสดมีเกณฑ์จะได้พบคนใหม่ๆ ซึ่งเป็นคนใกล้ตัว ที่คอยช่วยเหลือกันมา มักจะเป็นคนอายุน้อยกว่า หรือดูเด็กกว่า แต่เป็นคนที่มีความขยัน กระตือรือร้นคล่องแคล่ว และก็ให้ความสำคัญ คอยช่วยเหลือคุณในยามติดขัดอยู่เสมอ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว เป็นช่วงที่เกิดช่องว่างของเวลา ในสถานการณ์โควิด จึงทำให้พวกคุณไม่ค่อยได้เจอกัน จนไม่เข้าใจกันบางเรื่อง ดังนั้นผีบอกว่า พวกคุณต้องหันหน้าเข้าหากัน สื่อสารทางออนไลน์ให้มากขึ้น บ่อยขึ้น จะได้ช่วยลดปัญหาตรงนี้ลง ด้านสุขภาพ ผีบอกให้ใส่ใจดูแลตัวเอง พักผ่อนให้เพียงพอ แม้งานจะหนักก็ไม่ควรโหมหรือเครียดจนเกินไป รวมไปถึงการติดตามข่าวสารเรื่องโควิด ก็อย่าไปเครียดมาก เพราะถ้ายิ่งคิดมาก คิดเยอะจนเกินไป จะทำให้สภาพจิตใจแปรปรวน จนก่อให้เกิดความเจ็บป่วย ทั้งทางร่างกายและจิตใจตามมาได้ สีและเครื่องประดับ ที่ส่งเสริมดวงชะตาของคนราศีเมถุน ผีบอกว่า ให้ลองใช้เครื่องประดับสีแดง เพราะจะส่งเสริมด้านความสุข ความมั่งมี รวมถึงมีโชคเรื่องการงานและความรักอีกด้วย เครื่องประดับสีแดง เช่นไพลิน จะเสริมบารมีให้ผู้คนรักใคร่นับถือ ช่วยลดปัญหาระหว่างการทำงาน ส่วนเคล็ดลับมงคลสำหรับคนที่เกิดราศีเมถุน คุณควรไปสักการะพระพุทธรูปปางอุ้มบาทเพื่อความสำเร็จ ในหน้าที่การงานและการเงิน และนี่ก็คือดวงผีบอกของคนที่เกิดราศีเมถุน ในเดือนกันยายน อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเรื่องช่องผีลี้ลับ เพื่อฟังเรื่องราวอื่นๆ ก็ขอให้คนราศีเมถุนทุกท่านมีความสุข ประสบโชค มีดวงที่ดี และปราศจากโรคโควิด จากดวงผีบอก